สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปชาแนลครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับแอดมินจะนำเรื่องราวของการเล่าความฝันนะครับความฝันของแม่ย่านพนะครับแม่ย่านพนะครับต้นไม้ผีเฮี้ยนวิญญาณแม่ย่านพนะครับก็มาเข้าฝันอีกแล้วนะครับ ก็งวดนี้ถ้าเข้าอีกก็จะเป็นงวดที่แปดติดต่อกันนะครับหลังจากงวดที่ผ่านมานะครับตามคลิปนี้เลยนะครับ ก็เป็นคลิปนี้นะครับที่แอดมินลงเอาไว้นะครับ มาแล้วเด้อแม่ย่านพต้นไม้ผีเฮี้ยนเข้าฝันบอกเลขชุดนะครับสามตัวนะครับ งวดที่แล้วแม่ย่าเขียนให้ตรงๆเลยนะครับ ในความฝันแม่ย่าเขียนให้บนพื้นนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับมีเพื่อนๆเข้ามาดูแค่ สามหมื่น กว่าวิวเองนะครับ สามหมื่น กว่าครั้งนะครับ ก็น่าเสียดายครับเพราะว่าไม่บ่อยครั้งนะครับที่แม่ย่าจะมาเขียนให้ตรงๆนะครับงวดที่แล้วแม่ย่าเขียนให้สี่ห้าสามนะครับสองเก้าแปดและแอดมินก็บอกไว้แล้วนะครับสองเก้าแปดกับสองหกแปดเนี่ย หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับก็คือสองหกแปดนะครับก็ถือว่าได้โต๊ดนะครับงวดที่แล้วนะครับ ก็เข้าตรงๆนะครับ เอาละครับมาดูว่างวดนี้นะครับแม่ย่าจะว่าอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าเข้าอีกก็งวดที่แปดละครับที่แอดมินฝันแล้วก็เข้านะครับ เพราะว่าแม่ย่ามาสื่อนะครับงวดที่แล้วก็ตรงๆครับ สำหรับความฝันงวดนี้นะครับแม่ย่ามานะครับ สื่อแบบนี้นะครับ ในความฝันนะครับอันนี้คือเน้นย้ำนะครับว่าในความฝันนะครับ มีผู้ชายสี่คนผู้หญิงสามคนนะครับนั่งอยู่ที่ต้นไม้จุดธูปขอตัวเลขกับแม่ย่านพนะครับ ในความฝันนะครับ มีผู้ชายสี่คนผู้หญิงสามคนนะครับ นั่งจุดธูปขอตัวเลข กับแม่ย่านพนะครับที่บริเวณต้นไม้นี้นะครับ แล้ว สักพักหนึ่งนะครับผู้ชาย ทั้งสี่คนต่างเขียนตัวเลขในมือนะครับ ซึ่งก็มีตัวเลขที่ไม่เหมือนกันนะครับ มีท่านหนึ่งก็เขียนในมือเอาไว้นะครับ เป็นตัวเลข ผู้ชายท่านแรกนะครับก็เขียนเอาไว้ในมือนะครับเขียนในมือตัวเองนะครับว่า ห้าห้าสองนะครับ ส่วนผู้ชายท่านที่สองนะครับก็เขียนเอาไว้ในมือของตัวเองนะครับ สี่ห้าสามนะครับ ส่วนผู้ชายท่านที่สามเขียนเอาไว้ในมือของตัวเองนะครับเก้าเจ็ดห้านะครับ ส่วนผู้ชายท่านที่สี่นะครับเขียนเอาไว้ในมือของตัวเองห้าเก้าสองนะครับ อันนี้ก็ต่างคนต่างเขียนนะครับก็เป็นตัวเลขที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ทันใดนั้นนะครับ ในความฝันนะครับแอดมินก็เห็นแม่ย่านะครับ ออกมาจากต้นไม้นะครับแล้วก็บอกกับผู้ชายทั้งสี่นะครับว่า ตัวเลขของงวดนี้เนี่ยมันออกตัวเก่านะ มันเป็นตัวเลขมงคลแหละ ออกตัวเก่าเลขมงคลละ แม่ย่าพูดอย่างนี้นะครับ ก็หลังจากที่ฝันเสร็จนะครับแอดมินก็รีบมาจดตัวเลขนะครับกลัวลืมนะครับเพราะว่าตัวเลขค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะครับ ก็หลังจากนั้นก็มานั่งวิเคราะห์นะครับพิจารณานะครับ ว่าความฝันนะครับมันจะสื่อถึงอะไรกันแน่นะครับ เพราะในความฝันเนี่ยนะครับ แม่ย่าไม่ได้พูดถึงตัวเลขสี่ตัวที่ผู้ชาย ในฝันนะครับเขาเขียนเอาไว้เลยนะครับแต่แม่ย่าพูดคำว่า เลขมันจะออกตัวเก่านะ แล้วก็พูดคำว่าเลขมงคลนั่นแหละ นะครับคำว่า เลขมันออกตัวเก่าเนี่ยมันจะตีความหมายได้ค่อนข้าง หลายทางทีเดียวนะครับเพราะว่า เลขเก่า ออกตัวเก่าตัวเก่านี่หมายถึงหนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสองไหมนะครับที่เคยออกมาแล้ว หรือ หวยออกวันเสาร์ งวดล่าสุดที่ออกไปนะครับ หรือ ตัวเลขจะมาเกี่ยวข้องกับตัวเลขที่เพิ่งออกงวดที่ผ่านมาคือสิบหกกรกฎาคม ที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ อย่างออกสองแปดหกเนี่ยแปดหกหรือว่าหกแปดเนี่ย อาจจะไปลงล่างไหม นะครับหรือห้าสามจากที่อยู่ล่างจะกลับขึ้นมาบนไหมนะครับ อันนี้แอดมินก็ มานั่งวิเคราะห์อยู่นะครับเพราะว่า คือแม่ย่าพูดมาแบบนี้นะครับมันก็ อืม เดายากเหมือนกันนะครับ ว่าจะเป็น ตัวเลขชุดไหนกันแน่นะครับว่า หนึ่งสิงหา สองห้าหกสองไหมนะครับถ้าหนึ่งสิงหาสองห้าหกสองเนี่ยคือตัวเลขมันออกนะครับ คือออกนี่คือหกเออไม่ใช่ดิ ศูนย์ศูนย์หกนะครับ สามตัวบนนะครับศูนย์ศูนย์หกส่วนสองตัวล่างคือห้าแปดนะครับอ่ะถ้าห้าแปดนี่ก็มาใกล้เคียงแล้วนะใกล้เคียงของงวดที่ผ่านมานะครับ ถ้าไปดูของหวยออกวันเสาร์ล่าสุดนะครับก็คือสองสองเจ็ด แล้วก็ล่างคือศูนย์หกอ้าวถ้าศูนย์หกนี่คือตรงกับ ตรงกับอ่าศูนย์หกตัวล่างนะครับก็มาตรงกับตัวบนของเดือนสิงหาของปีที่แล้วนะครับอันนี้มีความใกล้เคียงละศูนย์หกเนี่ย ศูนย์หกเนี่ยตรงกันนะครับเลขตรงกัน ก็จะมีสองสองเจ็ดนะครับกับห้าแปดที่เป็นปริศนานะครับ แล้วก็ของงวดที่แล้วเนี่ยของงวดที่แล้วเนี่ยออกตัวเก่าก็ไม่รู้ว่าออกตัวเก่านี่หมายถึงไปหมายถึงตัวเลขที่แม่ย่าเพิ่งเขียนให้ในฝันหรือเปล่านะครับ ถ้าตัวเลขที่เพิ่งเขียนให้ในฝันมันก็คือสี่ห้าสาม สี่ห้าสาม นะครับ แล้วก็สองเก้าแปดที่แม่ย่าเขียนให้นะครับสองเก้าแปด สองหกแปดเนี่ย แล้วก็มีศูนย์แปดเจ็ดอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวเลขที่แม่ย่าเพิ่งให้มานะครับ โอ้อันนี้ก็คือเท่ากับว่า ถ้าจะตีความหมายของแม่ย่าจริงๆเนี่ยตัวเลขค่อนข้าง หลายตัวทีเดียวนะครับ อันนี้แอดมินก็ มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับแล้วก็เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับเพราะว่า เอาจริงๆคือแอดมินมองว่างวดนี้มันค่อนข้าง คือแม่ย่าพูดมาค่อนข้างกว้างสักนิดหนึ่งนะครับ คือเหมือนแคบนะแต่จริงๆแล้วตัวเลขมันค่อนข้างกว้างนะครับในความรู้สึกของแอดมินนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับแอดมินก็ จะฟันธงในความรู้สึกของแอดมินแล้วกันนะครับส่วนเพื่อนๆจะตีความหมายความฝันเป็นอย่างไรนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับ ในความรู้สึกของแอดมินถ้าแม่ย่าพูดว่าเลขออกตัวเก่าและเลขมงคลนะครับ แอดมินก็มองได้สองอย่างนะครับคือน่าจะเป็น ตัดตัดไปสองอย่างนะครับก็คือเอ้ยตัดไปหนึ่งอย่างคือหวยออกวันเสาร์ เพราะคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวนะครับเพราะว่าแม่แม่ย่าใช้คำว่า เลขมงคลนั่นแหละถ้าเลขมงคลเนี่ย มันควรที่จะเป็นเดือนสิงหาของปีที่แล้วกับ งวดที่เพิ่งผ่านมานะครับ แล้วก็ตัวเลขที่แม่ย่าเพิ่งบอกในฝันงวดที่ผ่านมานะครับแอดมินมองว่าสามอย่างนี้น่าจะ ตรงความหมายของแม่ย่ามากที่สุดนะครับ ส่วนหวยย้อนหลังวันเสาร์คิดว่าไม่น่าใช่ครับเพราะว่าหวยออกวันเสาร์เนี่ยมันก็บางทีไม่ได้ เอ้งวดที่แล้วตรงกับ มงเลขมงคลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับสองสองเจ็ด ออกสองสองเจ็ดกับศูนย์หก อืมเดี๋ยวแอดมินก็จะต้องไปลองดูอีกทีหนึ่งนะครับตรงนั้น อืมแต่สำหรับ เดือนสิงหาของปีที่แล้วเนี่ยมันต้องเกี่ยวแน่นอนนะครับ เดือนสิงหาของปีที่แล้วแล้วก็งวดที่เพิ่งผ่านมานะครับ ก็น่าจะเกี่ยวครับเพราะว่าเป็นเลขตัวเก่าแล้วก็เป็นเลขมงคลนะครับห้าสามอาจจะขึ้นบนหรือเปล่านะครับหรือว่าแปดหกอาจจะลงล่างหกแปดอย่างเงี้ยจากแปดหกอาจจะเป็นหกแปด หรือว่าสองหก อืม นะครับ ส่วนตัวเลขที่แม่ย่าเพิ่งเขียนให้งวดที่แล้วนะครับมันมีแปดเจ็ดจะด้วยสิครับศูนย์แปดเจ็ดแล้วก็ไปตรงกับเลข ธูป เลขธูปที่แอดมินเพิ่ง เพิ่งจุดไปซะด้วยนะครับ เลขธูปที่เพิ่งจุดไปรู้สึกระยะหลังๆนี้แอดมินก็จุดได้ศูนย์แปดเจ็ดนี่บ่อย เหมือนกันนะครับ อืมก็น่าสนใจอยู่นะครับตรงนี้ ฉะนั้นแล้วก็เป็นเรื่องราวนะครับความฝัน ที่อาจจะตียากสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับงวดนี้เพื่อนๆก็ลองฟังดูแล้วก็วิเคราะห์ดูนะครับว่า ตัวเลขมันจะเป็นชุดไหนนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวแอดมินจะสรุปให้ในตอนท้ายนะครับก็จะสรุปตามความรู้สึกของแอดมินล่ะครับ ว่ามันควรจะเป็นชุดนี้นะครับ ส่วนเรื่องราวของการส่องตัวเลขวันนี้นะครับแอดมินก็จะพยายามส่องให้นะครับแล้วก็ ยังไงก็เพื่อนๆส่องดูเองด้วยนะครับตาของเพื่อนๆเองด้วยนะครับแล้วก็ถ้าไม่เจอยังไงเดี๋ยวแอดมินก็จะพยายามสรุปให้แล้วกันนะครับว่า คืนนี้เห็นตัวไหนอย่างไรนะครับ ก็จะพยายามลงให้ในช่วงท้ายคลิปนะครับ สำหรับเรื่องราวการส่องตัวเลขนะครับเพื่อนๆก็อ่ะส่องกันได้เลยนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายแอดมินจะกลับมาสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับ ในตอนท้ายนะครับช่วงนี้แอดมินก็จะให้เพื่อนๆส่องตัวเลขกันไปนะครับ สุดท้ายนี้แอดมินขอขอบคุณที่มารับชมนะครับ อย่าลืมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เรื่องราวทั้งหมดก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับ ขอบคุณที่มารับชมครับ สวัสดีครับ